แหมวันนี้เอาเข้าของตะวันชนะน้อย
ขี้เกียจปล่อยมันไว้มันไปย่ำข้าวเขาแล้วกันอ่ะ นี่เกือจะไปไหนเนี่ย
เปล่า ไม่มีธุระอะไรก็เดินเรื่อยๆมางั้นอ่ะ เรื่องที่พี่เจือถูกทำลายอ่ะ น้องสึกสงสารไหม
ทำไมจะไม่สงสาร แหมฉันเกลียดน้ำหน้าพี่แปรมแล้วเกินใช่ คนดีอย่างคุณเจือน่ะไม่น่าจะรังแกกันเลยนะ
บอกเรียกไปไม่ให้รักกันน้อย พอเขาบอกไม่ยอมเท่านั้นอ่ะ พอแปลมก็ต่อยเอาดื้อๆน้ำซ้ำพระเอิบยังช่วยด้วยอีกนะ
กำลังคุยอะไรกันจ๊ะ จะนินทาฉันกระมังเนี่ย
แหมพี่เจือนี่อายุยืนจริงๆค่ะพอพูดถึงก็มาถึงเลย มานี่สิ น้อยเขาอยากจะคุยด้วยนะ
เอ๊ะเกือนี่เอาใหญ่แล้วนะ ถ้าไม่ได้พูดสักหน่อยเอาไปพูดได้ พี่เล็กนักละ
จะเป็นไรไปนะแม่น้อย ถึงเกื้อเขาไม่พูด ฉันก็กำลังพูดอยู่ แต่ว่า แม่น้อยไม่พอใจในคำพูดของฉัน ฉันก็จะพยายามเก็บไว้ ในหัวใจ
พี่เจือคุยกันน้อย
แม่น้อยจ๊ะ การที่ฉันมายืน คุยกับแม่น้อยสองต่อสองเช่นนี้ รู้สึกรังเกียจฉันบ้างไหมจ๊ะ
เปล่าจ้ะ แต่ ลองทำกับข้าวค้างไว้ด้วย ไว้วันหลังเถอะนะคะ
ก็น้องน้อยอีกแล้วสิ
จ้าแม่ น้อยกับฉันน่ะ รักกันมาก แต่นั่นเนยแกไม่เวทนาฉันเสียเลย แกเห็นเราน่ะเป็นคนยากจน แกจึงไม่ยอมให้ฉันไปเกี่ยวข้องกับลูกสาวของแก
ก็จะไปง้อมันเอาแก้วอะไรอ่ะ คนอย่างแม่เหรอเหยียบขี้ไก่ไม่ฝืนเอามาเป็นข้าวมันกินเท่านั้นอ่ะ
เห็นจะไม่ถึงอย่างนั้นหรอกแม่ ที่น้อยกลายเป็นคน มีนิสัยหยิ่งๆนะ ไม่ใช่นิสัยเดิมของเขาหรอก เป็นได้พ่อของเขาน่ะเสี่ยมสอน
ก็นั่นน่ะสิ ยิ่งไอ้พ่อมันด้วยแล้วก็ยิ่งเกลียดน้ำหน้าแล้วเกิน มันเลิกก็ดีกว่าลูกเอ๋ย คนทั้งเมืองยังมีดีกว่าอีน้อยถมเถไป
ฉันเลิกไม่ได้หรอกแม่จ๋า อ๋อวันนี้หมอก็ให้ฉันไปเปลี่ยนยาใหม่ แม่อยากกินอะไรบ้างอ่ะขากลับฉันจะซื้อมาฝาก
ยังไม่ต้องซื้ออะไรหรอกลูก รีบไปเถอะ จะได้กลับมาต้มยาให้แม่
หนูไปยกขึ้นมาขึ้นครูมา เลี้ยงลุงเข้าไป ไอ้ลูกทุ่งบ้านเราก็ไม่แรง นะ เอาละ
พี่ก็มาลองกับไก่ที่นี่ดูหน่อยดิ
เอาละนั่งนี่ละนั่งนี่ละ
หนูนี่มาเห็นในเท้ามาวันหนุนนั่นแหละ
ว่ามีถั่วไก่มากินสักขวดละ เชื่อ ใจ
เอาเบียร์ดิ คอฉันอ่อนเหลือเกิน
ดีเหมือนกันแหละเราคนไทยฉันอยากเป็น เมื่อวันนั้นน่ะพอฉันเป็นพ่อเจือ แรงได้รมนั่นละ
ก็ยากอยู่นะ ฉันน่าหวั่นใจเหลือเกิน
รักรถอะไรพ่อเจือ จะมาร่วมสัมพันธ์โนครัวกับฉัน แต่ข้าวสาร จะกรอกหม้อตะระมือน่ะตั้งแสนยาก
นั่นเลยฉันไหว้นะ ขอสักทีเถอะ อย่าเอาความชั่วของคนบ้านเดียวน่ะ มาเล่าให้คนบ้านอื่นฟังเลย อายก็เปล่า
แล้วมันโครงการอะไรของเองล่ะ หรือเองถึงให้ร้อนออกรับแทนเขาฮะ
นี่ นะ อย่าเอะอะไปเลย ถ้าเราคืนเอะอะไปลังเราจะอายคนอื่นเขาด้วย
โอ้ยพอเชื่อมันด่านไอ้พวกนี้ พูดกับมันดีๆไม่ได้ มันเหมือนคางคกกันแหละเอายางหัวไม่ตกแล้วก็ไม่รู้สำนึกตัว
ท่ามันไม่ดีซะแล้ว
รวมก็รวมสิ
นี่มันเอากันจริงเลยเนี่ย
นี่ ถ้าไอ้พวกนั้นน่ะมันช่วยไอ้เนยเราต้องช่วยเอิบนะ
เขาไก่ภาคเกียก็
ไอ้นั่นเนอะโต้กัน
ขึ้นนะ แต่ตัวไปหามาตาเลียด
เฮ้เฮ้
มันจะหนักมือไปนักละมังพี่ เมื่อจะว่าใครก็ว่าให้เป็นคนๆไปสิ จะทำเป็นควายขาวละฟ้าอยู่ได้ ประเดี๋ยวน้องเลือดร้อนขึ้นมามั่งก็แล้ว
มึงเรื่อยโต มันจะโตแต่ชื่อระวังวะ
อ๋อเปล่าพี่ไม่โตแต่ชื่อแล้วพี่
โอ้ไอ้งั่ง ไอ้พันอย่างนี้ก็ไม่ทันนกกระจอกกินน้ำเท่านั้นเอง ไอ้เวรนี่เห็นจะไม่รู้จักประกาศซะละมั้ง
นี่แล้วพระการ พี่เอาไหม
ของคุณจะหายหมดแล้ว เดี๋ยวนี้เสียหมดแล้ว ก็มีโอต้องไปแล้วนะมีเราไปแล้วมีเราไปแล้วนี่เสียหมดแล้วของที่หายหมดสตางค์ก็ไม่ไหล
เอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรนี่นายเนย แล้วคนชอบกันทำไมทำกันถึงอย่างเงี้ย
ไอ้พวกนี้มันพาเหลือเกินนาย เมื่อวันก่อนก็ไปหาเรื่องกับพ่อเจือที่ทุ่งทีนึงแล้ว ผมห้ามไว้ก็เลยเลิกกันไปแล้วยังตามมารังควานที่นี่อีก นายไม่เชื่อถามพ่อเจือดูสิ
หมาจริงงั้นเชียวแล้วคุณ
ครับ ร้ายกาจเหลือเกินแหละ ผมยังอดใจแทบไม่ได้เลย
เอ้นี่เปรมมันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นแล้วเนี่ยถ้าจะเรื่องผู้หญิงนะสิ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรครับผมเพิ่งมาถึงเหมือนกันก็พอดีคุณมาเนี่ย
อย่าไปถามมันเลยครับ พวกมันเป็นกองนะครับมันหนีไปหมดแล้วล่ะ
แล้วพวกการหนีไปหมดล่ะ
อย่าไปถามมันเลยครับ มีไอ้ปานไอ้โตไอ้เอิบมันหนีไปหมดแล้วล่ะครับ
งั้นนี่แกไปตามไอ้พวกที่มันหนีไปนะฉันจะเอาเปรมไปโรงพักไปเปรมไปโรงพัก
ไปกันเถอะนะ
เออ ข้อมือ
นายครับ กรุณา พาผมเดินเฉียดไปทางบ้านสักหน่อยนะครับ ให้ผมไปหาแม่ซะก่อน เพราะแม่แกรู้แต่ว่าไปซื้อยาที่ตลาดเท่านั้นน่ะ แล้วผมเลยไปโรงพักนี่แกไม่รู้เดี๋ยวแกจะเป็นห่วง
บ้านแกอยู่ไกลไหมถ้าไม่ไกลก็ไปได้นะ ไปสิ
ไม่ไกลนะครับ เดินสักประเดี๋ยวเดียวก็ลาเห็นครับ
แล้วก็ คนนี้ละที่แม่เคยบอกไงล่ะ
ไม่ยักได้ ทำงานทำการที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย
ผมลงมาอยู่กรุงเทพนี่มาเป็นกุลีทำถนนครับ แต่ว่าเมื่อจะขึ้นไปอยู่บ้านเดิม ยังไม่รู้จะทำอะไรกิน เพราะบ้านช่องก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดแล้ว
ช่างเคราะห์กันซะจริงๆนะพี่ปราง ตัวก็เจ็บ บ้านก็ยังถูกไฟไหม้
เหลือผมไป ขอบใจพ่อโปร่งเหลือเกิน ที่ว่าร้ายก็เคราะห์ร้าย ที่ว่าเคราะห์ดีก็เคราะห์ดี เพราะถ้าไม่ถูกไฟไหม้ พี่ก็คงไม่หายจากอัมพาต แล้วก็ไม่ได้พบพ่อโปร่งด้วย
ไอ้โรคพันนี้พี่ มันแปลกฉันเคยเห็นมาหลายรายแล้ว บางที ไฟไหม้บ้านคนอื่นแท้ๆ พรุ่งนี้ไปหาน้าที่บ้านนั้น น้าจะให้เงิน ไปปลูกบ้านไว้คอยท่า เพื่อแม่หายแล้วก็ รับไปอยู่ซะทีเดียว
เป็นพระคุณที่สุดนะ
ขอหมูหน่อย ขอหมูหน่อยจ้ะ ขอจานใบไปจ้ะขอจานใบสิจ้ะ นี่จ้ะ ขอจานใบจ้ะ นี่จ้ะหมู
คนให้ดีเว้ยคน
ฉันเอาเนื้อติดมันบ้างนะจ๊ะ
คนให้ตัวผู้
สะกดอกสะกดใจบ้างสิน้อย ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ที่ของบุญคุณพ่อแม่ของเราน่ะ คือการแต่งงานของน้อยพรุ่งนี้น่ะ ใช่เป็นของใหม่นะ เขามีมานานแล้วล่ะ ถึงทีแรกไม่รักอยู่กันไปเองแหละ
นั่นน่ะ มันทำขนมเบื้องด้วยปากหรอกนะเกื้อ ด้วยหัวใจจริงๆนะ ไม่มีใครทำได้หรอกนะ แต่อย่ามาเตือนฉันให้ยากเลย ถ้าเป็นอกเกื้อบ้างแล้วก็ จะยิ่งร้ายกว่าฉันอีกนะ
น้อย น้อยนะรักแปรมากนะใช่ไหม
อย่าถามเลยเกื้อ นี่นะเกื้อ ถ้าเกื้อสงสารฉันแล้วก็ เพราะว่าวันนี้
สุดท้ายอะไรกันนะ พูดไปลางไปได้น้อยเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะเกื้อ เป็นวันสุดท้าย ที่ฉันจะมีเวลาคิดถึงเปรมของฉันหรอก
เอา ฉันก็ตามใจสิ มันจะอยู่คนเดียวก่อนฉันจะได้ลงไปช่วยเขาข้างล่าง
เอาเลย
นั่นสิพี่หนอม พอฉันสั่ง
เฮ้ยแต่ข้าไว้ไม่ใช่เอิบหรอก
ขอโทษนะพี่นะ พอฉันส่งไอ้พวกของมันออกไปได้นอหนังซะนะ ก็พอดีตำรวจมา ไม่ฉะนั้นน่ะ ไอ้เอิบมันจะต้องตะลุมพวกของฉันน่ะงอมพระรามเลย
โมสะบั้นเลยพวกนี้ เวลาออกรองจริงๆจังกันหรอกกูไม่เห็นมันได้จังหวะจะโคนอะไรที่ไหนนี่ ยิ่งไอ้ระยำไอ้หนอมแล้วก็หอบจนไม่รู้ที่ไหนเป็นที่ไหนเถอะ
ถ้าบอกแวงอะไรกันนะ เราควรจะชอบกันไว้พึ่งพาอาศัยกันในต่อไปภายหน้าดีกว่านะเฮ้ พรุ่งนี้เราจะแต่งงานนางน้อยแล้วไม่ใช่เหรอจะมัวทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอีกเลย
นั่นแหละพี่กำนัน พูดถึงอีลูกคนนี้แล้วก็ฉันอยากจะเอาหัวทิ่มขวาแต่ละเกินเชียว จนครึ่งงานแล้วมันยังนั่งร้องไห้ไม่รู้จะหย่อนนี่นะ เฮ้ยอย่ามาลากขึ้นที่นี่นะ
นี่น้อยไหมพี่เนย